ตอนที่ 30 มาชมวิธีการกลึงเสากระโดงเรือของเรือสำเภาเจิ้งเหอลำนี้ สวัสดีครับ ผมชเวงโลเจริญสุขเกษม หรือในแบรนด์ของ Chaweng Ship Model เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลย และอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหน เพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆ ที่มีความอลังการมาให้ชมกัน คลิปถัดไปมาติดตามชมวิธีการติดตั้งรอกต่างๆบนเรือสำเภาลำนี้ มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณ โดยทาง Chaweng Ship Model มีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า 100 รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของ Chaweng Ship Model สามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปราณีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการ โดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่าง Chaweng Ship Model ทุกขั้นตอน หากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089 991 2901 ได้เลยนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง Chaweng Ship Model ด้วยนะครับ สวัสดีครับ